สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอยู่ในช่อง เดอะสามรีวิว นะครับวันนี้จะมารีวิวของเล่น ทรานฟอร์เมอร์ Robots in Disguise นะครับ Transformer Robots in Disguise ที่ผมลงไปเมื่อวานเป็นโมเดล สาวๆกับนารูโตะนะผมถ่ายถ่ายร่วมกันนะเอามาเข้าเฟรมรวมกันไปเลยถ่ายทีเดียวไปเลยนะครับ วันนี้จะมารีวิวของเล่น Transformer ครับ มาแกะกันเลยเนี่ยมันอยู่ อยู่ข้างในกล่องอย่างนี้เลยนะเนี่ยใส่ๆออปติมัสกับ สองอาร์มนะสองอาร์มกับออปติมัสสองอาร์มเป็นตำรวจห้องผู้หญิงนะครับ มาแกะกันเลยโอ้ยโดนกล่อง นี่แกะตรงนี้นะ ก็ได้เลยมันรวมร่างกันได้นะเนี่ยนะครับ มันรวมร่างกันได้ ผมซื้อจากไอ้นี่นะครับ คือในนั้นอาจจะว่า วิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับผมซื้อมาจากวิสเตอร์ ดี ไอ วาย นี่เลย โอ้มีคู่มือด้วย เยี่ยมมาก มีคู่มือด้วย นะครับ นี่ นี่นะ ออติมัสกับ ออติมัสกับไอ้นี่สองอันโอ้ยโดนกล้องอีกแล้ว ตัดตัดออกนะ เอาออกเอามาเอาออกมาเลยนะ นี่นะครับ กล่องหนึ่งมีสองตัวประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ นะครับสองสองกล่องเดียวมันมีสองตัวมันประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่นี่มีหัวซ่อนอยู่นะ เนี่ยมันรวมร่างกันได้นะนะครับ มันรวมร่างกันได้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เหมือนเอามาชนกันนะเหมือนเอา เหมือนประกอบร่างเป็นรถก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแปลงร่างเป็นรถก่อนเอ๊ะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ก่อนนะนี่ นี่หุ่นยนต์ก่อนอย่างนี้นะเออเดี๋ยว เก็บค้างหลังก่อนเนี่ยหุ่นยนต์อยู่ อันนี้เอาไว้เก็บหัว นี่หุ่นยนต์ยังเป็นแบบนี้นะนี่ ออติมัสก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนี่ นะครับ เอาแปลงร่างเป็นรถ แปลงร่างเป็นรถเนี่ยเก็บหัว เป็นรถตำรวจนะ โอเค อย่างนี้เป็นรถตำรวจ ออติมัสมันเป็นรถบรรทุกนะ ออติมัสมันจะเป็นรถบรรทุก อันนี้มันทำเป็นแคนแล้ว เดี๋ยวแปลงร่างเป็นรถบรรทุกก่อน เหมือนอย่างนี้นะ นี่เหมือนเอามาชนกันนะ เดี๋ยวชนกันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมไม่ค่อยเข้าใจอะมันระบบยังไงนะครับ ผมไม่ค่อยเข้าใจมันจะระบบมันเป็นแบบไหน โอเค ระบบแบบนี้นี่ ได้แล้ว ชนปุ๊บแขนมันจะกางเลยนะครับ แล้วก็ขาเอาลงมานะเนี่ย โอเคได้ละนี่เลย นี่เลยนะครับ รวมร่างกันเป็นตัวเดียวนะนี่เลย ออติมัสกับ กับกับสตองอาร์มนะนี่เลยที่ในเนื้อเรื่องอ่ะที่เขาเรียกว่าสองอาร์มเป็นตำรวจผู้หญิงนะ สองอาร์มไอ้นี่จากเรื่อง Robot in Disguise นะ ที่รวมร่างกันกันคงจะเป็นซีซั่นสองนะครับ ตอนรวมร่างกันคงจะเป็นซีซั่นสอง ซีซั่นแรกเหมือนรวมพวกรวมตัวก่อนนะ นี่เลย แล้วก็ เก็บ เดี๋ยวลองเปลี่ยนลองแปลงร่างเป็นรถเอ๊ะลองแปลงร่างเป็นรถไหมเดี๋ยวค่อยเป็นเป็นหุ่นยนต์นะ นี่ นี่วนอย่างนี้นะเนี่ย เดี๋ยวผมปรับกล้องมาจะได้เห็นชัดๆ นี่นะวนปุ๊บ วนชนอย่างนี้แล้วก็กด กดมาเลยนี่เลยกลางอย่างนี้เลยนะ นี่เลย ผมไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยชินระบบเท่าไหร่ผมก็ประกอบแปลงร่างเป็นรถเป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ยถ้าประกอบร่างแบบเนี้ยผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ นี่เลย นี่หัวเล็กที่เป็นหัว หัวหลักมันจะพับไว้ข้างหลังนะนี่เลย แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เป็นรถหัวอย่างนี้นะถ้ารวมร่างกันจะเป็นหัวแบบนี้เลยนะครับ เท่เท่เท่ซื้อมาสะสมนะครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ เรื่องเนี้ยมันเป็น Transformer Robot in Disguise นะ นะครับ มัน ที่ผมซื้อมานะ มันมี กล่องเดียวอ่ะเอ้ยมันมีสามกล่องอ่ะมัน มันมีสามกล่อง นี่เนี่ยเหมือนเหมือนกันหมดเลยสามกล่องเนี่ยออติมัสกับ กับสองอาร์เหมือนกันหมดเลยนะครับยังไม่มีตัวอื่นเข้ามานะถ้ามีตัวอื่นเข้ามาผมจะซื้อมารีวิวนะครับผมซื้อไอ้นี่มาก่อนออติมัสกับ สองอาร์มาก่อนนะ เดี๋ยวผมซื้อตัวใหม่มานะครับ ถ้าตัวใหม่มันเข้ามาแล้วนะครับ ผมอะสะสมสายทรานส์ฟอร์เมอร์อยู่แล้วนะครับนี่เลยสะสมสายทรานส์ฟอร์เมอร์อยู่แล้ว สวยนะเนี่ยสวย นะครับ สวยมาก ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาใหม่ๆถ้าซื้อที่ไหน นะครับผมบอกเอาไว้เลยนะครับ Peter ดี ไอ วาย นะที่มันเป็นห้างสีเหลืองๆมีรูปคอนะนั่นแหละนะครับมีขายอยู่ ไม่รู้นะบ้านท่านผู้ชมจะมีขายหรือเปล่านะนะครับ ถ้าเจอโมเดลทรานส์ฟอร์เมอร์อีกนะครับ ผมจะซื้อมารีวิวนะครับ ถ้า ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับยังไงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย